แล้วครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะกับสุภาพบุรุษซอยหนึ่งหรือเรียกสั้นว่าพี่หนึ่งน้องหนึ่งหรือเรียกลุงหนึ่งก็แล้วแต่ศรัทธาครับ วันนี้เรามีอยู่กับเกม Genshin Impact ครับกับ patch 4.2 อัปเดตมาใหม่เนี่ยเมื่อเช้านี้มาเลยนะครับผมและผม ก็จะมาสุ่มตัวละครกันแล้วนะครับกับเทพน้ำผมแล้วนะครับเพื่อ การเสียเวลาเราจะมาสุ่มเทพน้ำกันดีกว่านะครับ ด้วยประวัติของผมนะครับตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด40 โลนะครับผม นี่นะครับ8คูณ5นะครับเท่ากับ40นะครับผมหลังจากนี้ก็ได้ ใครนะ คาซึฮะมานะครับผมก็คือตอนนี้ผมมีสะสมอยู่ที่40 โลนะครับผมสุ่มไป แล้วเรามีอีก170นะครับเท่ากับตอนนี้ผมมีประมาณ110 โลนะฮะยังไงเราก็ได้นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้แบบ สวยๆงามๆไม่ดุดเหล่หรือเราจะดูแหล่ครับเรามาดูกันต่อไปประมาณแล้วส่งกระชาไป10โลที่50แล้วตอนนี้ว้าวสีทองมาแล้วเอ้ย แม่สีดาวที่ได้ก็ขอเป็น โอ้โหไม่ ขอถ้าหลุดเลทขอเป็นอาวุธ ดาบเล็กที่เป็นSP อ่ะโอ้มาทำไมเยอะแยะวะคนเล่ แม่หรือขอคอไลน์ก็ได้ คอไลน์ไหนวะโอ้เธออย่าบ้าทำไม โอ้แม่แต่ถือว่าดวงดีครับแหมสี่ดาวมา ถึง3ตัวนะครับถือว่า โอ้โหเป็นยังไงครับ4ดาว3ตัวฮะ น้องเขียวของเราครับมาเต็มๆฮะจุเหมือนนี้ฮะ เอา โอเคส่งไป10 50โลแล้วไปโลที่60ละ เพื่อเป็นการเสียเวลาส่งไป ทีหนึ่ง สีทองมายังอย่างนะครับอย่างแหมตามมาตรฐานครับตามมาตรฐาน จน โอ้โหมาได้ไงเนี่ยปารุซัน โอ้แล้วตัวสีดาวกูยังไม่มาเลยเนี่ยตัวสีดาวตัวใหม่ทางน้ำแข็งอ่ะ เกิดจัด โอ้ตัวเนี้ย โอเคตัวที่70ทองยังทองยังทองโอ้โห70ยังไม่ทองอีกนะครับ เอ้ยเจ๊ไปดูมาทำไม คนนั้นยังไม่มาเลย ไอ้คนนั้นน่ะ <laughs> ยิงเกินสคริปต์เลยแล้วกันมันไม่น่าได้แล้วเอาตัวไว้ ไม่น่าได้สี่ดาวแล้วโอเค แหมต่อไปนี้70โลนะครับขออีกทีละ1โลนะครับผม ก็ที่แฝงอยู่ที่75บวกนะครับตอนนี้71ไป ยังไม่ต้องวางครับแหม71ไปสคริปต์ไป3ดาวมา ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นหัวใจเต้นรวมๆผมว่าไม่ดุดเลท นะ72 อยากได้อาวุธที่เป็นดาบอ่ะ2นะครับ73นะฮะ73จำด้วยนะครับช่วยกันจำด้วยนะครับเดี๋ยวลืม ใครไม่ลืมบอกผมลืมด้วยแหละ74อ๋อโอเค จำได้เหมือนกัน74แล้ว กินไม่ดีว่ะ75 75ทุกคน75ท้องเอ้ยเทพนามเทพ ติ๊กมาว่ะเอ้ย แม่งเอ้ยหลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยแล้วกันแม่เก็บไปตั้งนาน เพื่อหลุดเล็ด เบื่อจิ๊บ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะสุ่มต่อหรือว่า เก็บกำลังตีไว้รอนาเวียเลยดีนะครับ เทพน้ำผมจริงผมก็ไม่อยากได้มากขนาดนั้นอ่ะ เล่นตัวก็ไม่เอาอะเทพนะ ไม่เอาไม่เอา รอคนดูมาคอมเมนต์ดีกว่านะครับว่า ควรเอาเทพน้ำดีไหมครับแหมจริงๆผมอยากได้นาเวียมากกว่าและบรรลุเลย ผมว่าผมเก็บเพชรให้นาเวียดีกว่าไหมนะครับเพราะว่า แพทต่อไปนะครับนาเวียผมก็อยากได้ไอตัวธาตุสายฟ้าคอลาย5ดาวผมก็อยากได้ คาริชิโน่ผมอยากได้เจ้าวุบวังบุเรคาผมก็อยากได้อีก4ตัวติดต่อกันเลยนะครับ แล้วถ้าผมเอาเพชรไปสุ่มเทพน้ำ อีกประมาณ75โล อีกประมาณ80โลมันก็จะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่ ผมว่าตัวเราที่ผมอยากได้ก็อาจจะไม่ได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยครับว่าควรสุ่มดีไหมนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวอวยผมนะครับแหมคิดว่าอย่างไงคอมเมนต์มาได้เลย โอเคงั้นเราจบกันแค่นี้นะครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณคนดูที่กดไลค์ด้วยครับ3ไลค์นะครับผมแล้วขอบคุณผู้ติดตามเพิ่มนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอบคุณมากจริงครับขอบคุณผู้ติดตามที่อยู่กับผมและตัวนี้ก็มันนี้ก็สนุกมากครับด้วยเรื่องนี้มาต่อกันในปีหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เจอกันใหม่เมื่อเกิดโอกาสเดี๋ยวแบตหมดผมจะ ไม่ได้คลิปผมต้องอัดคลิปผมต้องเอาคลิปไปแล้ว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  โอ้ไม่ทำอะไรได้เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ เอาเรื่อง คือตุ๊กตาของน้องเขาจะตีนะครับแล้วนานจังเลย โอ้โหเราไม่ต้องตีเองเน่เน่เป็นไงเท่ไหมเนี่ย ตี เอาวะ เอาวะ เอา เชียวว่ะเชียวว่ะที่ป่าแล้วโกเท่ว่ะเท่ว่ะเอาจะอย่างเท่อะ นี่แค่ชิปใช้แค่ skill E นะเนี่ย เราเล็งตัวใหญ่ ถ้าเราเล็งตัวไหนมอนของเราจะตีให้นะครับ อันเตะครับ อ๋อตี ผมจะตายอะไรตอนนี้ ฮิวไงวะ อ๋อเข้าใจแล้วเจ๋งมาก โอ้ โอเค โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋ง นะ skill E เนาะ นี่จะฮิวนะครับอันนี้จะฮิวครับ อันนี้ก็สร้างเสามาฮิว น่าสนใจ เจ๋งว่ะ นี่คือเป็นการ buff แต่ว่า ผมไม่เอาตัวละครมา โอเค นี่ เจ๋งมาก เจ๋ง คือ skill E มันใช้ได้หลายสองแบบครับสมมติว่าเราชาร์จตีใช่ไหมอันนี้คือนี่ ผมจะตีดีกว่า นี่ อันนี้คือ skill E แบบ heal นะครับจะตั้งเสามาแล้วก็จะ heal ให้เรานะครับ เนี่ยจะ heal ให้เรา นะครับแต่ถ้าเราเกิดการถ้าเราชาร์จตี มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไว้ตี ชาร์จตีเลย ปากเนี่ยเสกมาแล้ว เอาว่า โอ้ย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  มาแล้วถ้าเราเปลี่ยนจากชาร์จตีปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น heal แล้วถ้า heal เสร็จชาร์จตี ก็เปลี่ยนไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงน้องเจ๋งเปล่าน้อง เจ๋งเปล่าเจ๋งชาร์จตี heal ชาร์จตีอีกที อ๋อเอาว่ะ เจ๋เจ๋ เปลี่ยนได้สองแบบ
師匠の技を食らいなさい。出てこい。
เอาว่ะได้อยู่แม่เจ๋งจัง